เคยรู้สึกไหมคะว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จัดได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับร้าน Legend Shop ปัญหาของหนูก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของหนูเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน Legend Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม ni no kuni Cross World นั่นเองครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะมาพูดถึง เจ็ด เรื่องห้ามพลาดนะครับก่อนที่จะอัปเดต patch วันที่ สาม สิงหานั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าพลาดไปแล้วเนี่ยมันก็จะไม่กลับมาให้เราได้ทำอีกแล้ว หรือว่าอาจจะนานมากๆกว่าจะกลับมาให้เราได้ทำนั่นเองครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมสำหรับเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของหินวิญญาณนะครับผมอ่าหินวิญญาณของ episode ตรงนี้นะครับหลังจากที่อัพ patch แล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถหาได้อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆพยายามเก็บให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็ต้องบอกก่อนถ้าเกิดว่าเป็นสาย ฟรีหรือว่าสายเติมน้อยเนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่ที่ตัวเบอร์สามนี้นะครับผมก็จริงๆก็สามารถหาได้นะครับโดยการที่แบบว่าอ่ารีโดยการใช้ไดอาหรือว่าเติมเงินสักเล็กน้อยเพื่อไปลงดันเอาหินวิญญาณตรงนี้นั่นเองนะครับผมส่วนเบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็เบอร์สี่เนี่ยน่าจะง่ายแล้วก็ทุกคนน่าจะเก็บได้ครบอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็ลองดูนะครับว่าเอ่อเราต้องการครบจริงๆไหมคือถ้าครบเนี่ยมันก็จะได้ ซี พี ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนตัวที่สามเนี่ยก็จะได้เป็นค่าพลังป้องกันเนาะอ่าส่วนตัวอื่นก็จะมีพวกหลบพวกเลือดแล้วก็พลังโจมตีตรงนี้นะครับก็พยายามเก็บให้ครบครับเพราะมันก็จะได้ของแถมตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองนะครับคือเรื่องของเตโตนะครับเตโตเนี่ยก็จะมีสองอันเนาะที่เป็นตะเกียงกับตัวปีศาจสองอันนี้นะครับก็ควรจะเก็บให้ครบนะครับหรือใครที่แบบอ่ะอาจจะเติมเยอะหรือเป็นแบบสายสุลต่านอะไรเงี้ยครับผมอยากทำให้มันแบบได้ดาวเยอะๆเนี่ยก็ต้องไปหาเตโตนะไปลงดันรีหาจิ๊กซอว์มารัวๆนะครับเพื่อให้ได้ดาวตรงนี้ประกอบเราได้เยอะนั่นเองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เป้าหมายของเพื่อนๆแต่เบื้องต้นถ้าผมแนะนำควรจะเก็บให้แบบเออมันมันลงล็อกทุกอันก่อนนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือเรื่องที่สองนะครับเรื่องที่สามนะครับคือเรื่องของน้องโทโคโทโคนะครับน้องโทโคโทโคเนี่ยก็บางคนขัดห้าอยู่บางคนขัดเจ็ดบางคนขัดสิบนะครับอันนี้ก็จริงๆก็ทำให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าคือน้องมันก็จะมาแค่ใน episode นี้แล้วนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ หลายๆคนก็ได้เห็นแล้วว่ามันเก่งในลานประลองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามหาไว้ให้ได้เยอะๆถ้าผมแนะนำขั้นต่ำก็ควรจะขัดสักเจ็ดนะครับขั้นต่ำเลยนะเพราะว่าจบ อี พี นี้มันก็ได้มาหลายตัวนะครับแล้วก็บางคนอาจจะไม่ได้เติมพาสอะไรอย่างนี้เนาะเออก็ผมแนะนำว่าขั้นต่ำควรจะขัดสักเจ็ดนะแต่ถ้าดีที่สุดก็ขัดสิบได้ก็จะดีมากๆนะครับอันนี้คือเรื่องที่สามนะครับที่ไม่ควรพลาดเนาะก่อนอัพ patch นะครับต่อไปนะครับเรื่องต่อมาเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะ ทำกันเต็มแล้วถ้าเกิดเป็นคนที่ active นะครับก็คือเรื่องของ skill ตะเกียงนะครับ skill ตะเกียงเนี่ยมันจะเต็มที่ที่ระดับ สามสิบหก นะครับก็คืออัพเต็มหมดเลยเนาะแต่ว่าเมื่อสิ้นสุด episode แล้วเนี่ย effect skill จะหายไปนะครับแล้วก็จะถูกเก็บบันทึกไว้นั่นเองนะครับตรงนี้หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าจบ episode ปุ๊บเนี่ย มันจะเข้ามาอยู่ตรงนี้ครับผม นี่นะอ่าถ้าเกิดว่าใครที่ทำระดับตะเกียงได้เยอะนะครับคุณก็จะได้พลังต่อสู้แล้วก็ค่า stat ต่างๆที่เยอะนั่นเองนะครับถ้าเต็ม สามสิบหก เนี่ยคุณก็จะได้ค่าตรงนี้หมดเลยประมาณ หมื่น ซี พี นะครับถ้าคุณทำไม่เต็มสมมติคุณทำได้แค่ยี่สิบห้าอ่ะคุณก็จะได้เหลือแค่ ห้าพัน อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าใครเป็นผู้เล่น active ผมเชื่อว่าน่าจะ สามสิบหก กันหมดแล้วแต่ถ้าเกิดใครแบบเอ้ยเพิ่งมาเล่นแบบกลางอีเวนต์หรืออะไรเงี้ยก็พยายามลองเล่นตรงนี้ดูนะครับหรือว่าจะซื้อตั๋วซื้ออะไรมาลงเพิ่มเพื่อให้ได้ อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ดูนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สี่นั่นเองนะครับผมเรื่องที่ห้านะครับคือเรื่องของ pass ต่างๆนะครับจะมีสอง pass ด้วยกันที่กำลังจะหมดลงไปแล้วไม่กลับมาอีกแล้วนะครับหนึ่งก็คือ pass ของปีศาจโบราณตรงนี้นะครับก็พยายามทำให้เต็มห้าสิบนั่นเองนะครับส่วนเรื่อง pass premium ข้างล่างนี้นะครับผมก็อันนี้แล้วแต่กำลังทรัพย์ทุกคนแล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะต้องเติมเงินประมาณเจ็ดร้อยบาทนะครับแต่ถ้าเติมกับร้านเหลือแค่ห้าร้อยนะครับผม <laughs> นะก็ติดต่อร้านได้นะครับก็ตรงนี้แล้วแต่นะครับแต่ว่าแถวบนก็พยายามทำให้ครบไว้เนาะเพราะว่ามันก็จะหมดเวลาแล้วนั่นเองนะครับผม quest ต่างๆตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่ะโอเคฮะแต่ว่ามี pass อีกอันนึงด้วยนะครับผม pass อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นเรื่องของ pass ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ episode นะครับก็คือ pass Field Boss นั่นเองนะครับผมอ่ะ pass Field Boss ตรงนี้นะครับก็กำลังจะจบลงแล้วนะครับสำหรับซีซั่นหนึ่งนะครับผมก็จะหมดพร้อมกับเจ้า episode เลยนะครับตรงนี้ก็อ่าอย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับส่วนตัวผมทำเสร็จแล้วนะหรืออ่าถ้าเกิดใครทำไม่เสร็จเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็มีแพ็กเกจให้เติมนะครับที่เป็นแพ็กเกจแบบว่าได้ อี เอ็กซ์ พี Field Boss อยู่นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับผมอ่ะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าจะทำหรือเปล่านะครับขอกด burst skill แป๊บหนึ่งนะฮะอ่ะต่อไปอันดับหกนะครับอันดับหกที่อย่าลืมทำเหมือนกันนะครับก็คือการไต่อันดับนะครับของตัว นี่นะครับปีศาจแห่งสนธยาแบบจัดอันดับนั่นเองนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับผมก็มาเล่นกันได้เนาะมาเล่นจัดอันดับแต่ละอาชีพกันได้นะครับแล้วก็จะมีของรางวัลให้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่แบบเฮ้ยเป็น top top ของเซิร์ฟนั้นอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะหวังอันดับหนึ่งถึงสิบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เฮ้ยฉันเพิ่งเล่นฉันไอฟรี damage ไม่เยอะนะครับก็พยายามทำให้ได้เกินเก้าล้านนะครับผมเทคนิคการเล่นนะครับก็ ลองลองลงไปเล่นก่อนนะครับมันจะมี mechanic ให้หลบอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ พยายามเอาพวกโทโคโทโคไปนะครับหรือไม้นะครับใครมีทาราโคน่าก็ใส่ทาราโคน่าไปอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็พยายาม boost damage ธาตุไฟให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะได้เนาะอ่าแล้วมันก็จะมีพวกฉายาอะไรต่างๆด้วยนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ ถ้าเกิดใครหวังอะไรไว้ก็อย่าลืมมาไต่อย่าลืมมาอะไรด้วยนะครับแล้วนอกจากที่เราจะไต่อันดับเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับมันได้ของรางวัลเยอะนะครับมันมีเยลลี่มันมีอะไรให้นะครับเราลงหลายรอบมันก็ได้เยลลี่เยอะนะมันก็เป็นทรัพยากรส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวละครของเราเติบโตนั่นเองนะครับ อ่ะโอเคครับนี่ก็คือเรื่องที่หกนะฮะและเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องที่เจ็ดนะครับก็ต้องเป็นเรื่องของการเติมเงินนั่นเองนะครับผมสำหรับเรื่องของการเติมเงินนะครับผมก็สิ่งสำคัญเลยนะครับที่ผมเคยบอกไปนะครับในคลิปก่อนว่าเฮ้ยแพ็คนี้มันก็ไม่ได้อะไรมากแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอมันมีระบบของตกแต่งสัตว์ขี่มาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าไอตัวพรมวิเศษเนี่ย มันก็เป็นสัตว์ขี่ที่ค่อนข้าง limited นะครับแล้วถ้าเรามีมันก็อาจจะได้เปรียบกว่าคนที่ไม่มี ซี พี อาจจะสูงกว่านะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะใส่พวก ของตกแต่งเข้าไปได้อย่างนี้นั่นเองนะครับเออมันก็จะได้ ซี พี ค่อนข้างเยอะกว่าแต่ก่อนมากๆนะครับ ถึงแม้จะได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะครับอันนี้ก็สำหรับคนที่ไม่อยากพลาดจริงๆแล้วกันนะของ Limited เพราะผมไม่รู้ว่าถ้าจบ patch นี้แล้วเนี่ยไอ้พรมเนี่ยมันจะมาขายอีกทีนึงตอนไหนอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันไปยาวๆเลยนะครับผมส่วนพวกชุดเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมองว่าจะเติมก็ได้นะครับหรือไม่เติมก็ได้นะเออคือถ้าเติมอ่าหนึ่งก็คือได้ความสวยความเท่แน่นอนนะครับแล้วก็สองก็คือมันจะได้ buff ตะเกียงตรงนี้นะ buff ตะเกียงตรงนี้นะครับที่อ่าลด damage ที่ได้รับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเกาะปีศาจที่ถูกผนึกนะซึ่งเอฟเฟกต์ตรงนี้พอหลังจากจบ episode เนี่ยก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบจะไต่อันดับจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าใช้อยู่เพราะว่ามันจะโดน damage เบานะครับใส่คู่กับหมวกก็รวมกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าแล้วแต่เพื่อนๆทุกคนละกันนะครับแต่ว่าพรมเนี่ยผมค่อนข้างเชียร์นิดนึงถ้าเกิดใครที่มีมีงบประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับโอเคฮะและนี่ก็คือเจ็ดเรื่องนะครับที่เราไม่ควรจะพลาดก่อนที่จะอัพ patch นั่นเองนะครับส่วนอันไหนเนี่ยใครไหวอะไรยังไงเท่าไหร่ก็พยายามทำให้ได้เต็มที่ในแบบของเราหรือว่าในงบประมาณของเราละกันเนาะโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นคลิปที่แบบเฮ้ยเตือนก่อนอัพ patch ละกันว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้ทำอะไรบ้างหรือเป็น checklist ให้ก่อนอัพ patch เนาะว่าอะไรสำคัญบ้างนั่นเองนะครับผมโอเคฮะก็ถ้าเกิดใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปเกี่ยวกับ game นี้ต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปก่อนฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ